เออไม่เหม็นแต่ว่าจะล้างเท้าออกตรงนี้ออกก่อนไหมใส่อีแต่ที่จะไปสวน
ลอง มึงดูว่ามีถุงเท้าไหมน่ะ
ถ้าไปนี่มึงจะเอาไหมเจ็ดสิบห้า
มึงดูมีรถมีถุงเท้าไหม
ไม่มี
ดูก่อน
ดูก่อนสิ
กูดูแล้ว
กูไม่เห็นมึงดูอ่ะ
ถีบอยากไอ้เหี้ยนี่
เออ
เอามือล้วงมือล้วงเนี่ย
ไม่ล้วง
มาอยู่ข้างในไง
ถุงเท้ามึงซื้อมาไว้ไง
เออ
เออ
ไอ้เหี้ยถ้าไม่มีนะไม่เลิกเกิดแน่
อ้าว
เออ
ดีไหม
ตายแล้วเกิดแม่กู
มายังยังไม่ล้วงเลย
ไม่ได้เกิดแน่
เอา
มาอยู่ด้านใน
เหรอ
เออ
ไม่มี
อีกข้างหนึ่ง
อย่าเพิ่งกูซื้อให้
เออเออเออ
เอาที่ไหนเอาให้
เหม็นไหมเหม็นไหม
ไม่ต้องถามว่าถุงเท้าเจ้าอยู่ไหนเขาถึงจะเอาให้
มาอยู่ข้างในนั่นแหละ
กลัวกูตรงนี้เลย
เออ เออ
ในตรงนั้นนะ
อยู่ตรงนี้ข้างในแหละ
มึงรู้
มีที่ไหนแล้วมึงบ้าให้บาลีดูช่วยกูดิ
ไม่มึงดูเอง
รู้ดีๆสิ
เอาไปดูเอง
ไม่เองไว้ตรงนั้นก่อน
เอ็งดูก่อนมันเลอะเอานี่
ไม่ใช่
มึงเอาไว้นั่นก่อน
ตรงนู้นมาตรงนู้น
ไม่มึงต้องให้กูไปดูข้างหลังอยากผ่าตรงตัวนั้น
เอาไว้ตรงนั้นแหละไว้นั่นก่อน
ตรงนี้
โอ้ ป่านนี้นะคนเขาให้สิเงือดนะ
มึงลองดมเหม็นไหม
เออ
เหม็นถ้าเหม็นถ้าเหม็นแล้วมึงไม่ให้กูถุงเท้ากูจะดมแม่งอยู่เนี่ย
เออเออ
อืม
เออ
กูเห็นมึงดมมึงยังไม่เห็นมึงดมเลย
เออ
เอ้ยกูไม่ให้มึงอะไรเจ็ดสิบห้า
เออ
ไม่ได้กินดมมีมีกลิ่นไหม
ไอ้เหี้ยมึงอยากใช้กูไม่กล้าใช้ไง
เอ๊ะ
มี
ดูพวกมึงเนี่ย
มีกลิ่นไหมมีกลิ่นไหม
มันไม่กล้าใช้กูเลย
อืม
มีกลิ่นไหม
มึงมาดมเองไหมกูดมสองรอบมึงไม่กล้าเข้าใกล้กูเลยข้าไม่กล้าสั่งตรงนี้
มึงวางตรงนั้นแหละ
ถ้ามึงให้กูเอาถุงเท้ากูเจ็ดสิบห้าให้มึงเลยกว่าเมื่อกี้
มึงวางวางนั่นแหละ
แล้วเอาถุงเท้าที่ข้างหลังมีไหม
ไม่ต้องกูถามว่ามีกลิ่นไหมสมจิต
ไม่มีถ้ามี
อ่ะเมื่อกี้บอกเหม็น
ไปล้างให้ก่อนเอาป่ะ
เออ
ไม่ต้อง
เออ
เออ จะทำอะไรอีก
ถามว่ามีกลิ่นไหม
มันกินอับแต่ว่าไม่ต้องล้าง
นายมึงดมให้หมดกลิ่นเลย
เจ้าใส่ถุงเท้าเราใส่น้ำให้นิดหน่อยเอาไว้จะออก
ไม่ต้องนั้นเองดมให้หมดกลิ่นก่อนเลย
กูไม่ง้อเลยมึงมาตีกูดิกูไม่ดมอ่ะเออ
เอ้า เอ้าอะไรของมึงเนี่ย กูบอกให้มึงดมให้หมดกลิ่นเลย
เอามึงมาทำอะไรกูได้กูไม่ดมใครก็เห็นกูไม่ทำอ่ะเออ
เออ
ถุงเท้ากูยังไม่ใส่ไปให้มึงเลย
สมจิตฟังสมจิตดมให้มันหมดกลิ่นอับที
เอาถ้ามึงซัวมึงดมเห็นเจ้าเห็นนะอืม
เออ
เอ้า
มึงออกไหมเขาเห็นดิว่ามึงมึงทำแค่นี้มึงไม่เอาออกไม่ได้ตัวนั้นน่ะ
อืมอะไรของมึงเนี่ย
เออ กูเอาตู้เย็นมาเองเอ้ามึงไม่ใส่มึงก็ไปดมเองดิไปดมแทนกาวดิ ไอ้ใครก็ได้ไอ้นี่ก็ได้พวกมึงมากี่คนน่ะ
ท่านหมอโดน
เออกูกูไม่ดมมึงยังไม่ดมมึงก็ของมึงก็ดมเองดิที่เวลาเงินมึงไม่ให้คนอื่นเขามึงจะปล่อยออกได้ไงเจ็ดสิบห้าวิข้ามมึงเนี่ย
อ่ะ
เออ
อ่าเดี๋ยวห้าวิ
เออ มึงดมไม่เห็นมึงไม่ดมเองเหรอมึงจะใส่ไปน่ะ
ให้เองดมพิสูจน์ไง
เออ
ให้ดมมึงจะหมดกูไม่ทำมึงทำอะไรกูได้เลยเนี่ย
เออ
บอกไม่มีใครทำอะไรคุณคุณได้ไง
จะไปล้างให้ไปใส่ในลุง
ไม่ต้องไปร้านก็ให้ดมให้หมด
มึงไม่ต้องอยู่เลยในโลกนี้
เฮ้ยเอาวางนี่จะไปไหน
กูไปเก็บมาดิ
ไม่ต้องวางนี่
เอามันบอกว่าไม่ไปใช่ไหมเออ
เออ
วางดมให้หมดกินเลย
ไม่ได้ไม่ทำ
อ้าว
กูเป็นคนเฮ็ดกูไปเฮ็ด
อืมกูทำ
กูเหมือนบ้าดิเพชรตัวที่มึงยังบอกกล้าเฮ็ดไปสิเพชรมึงอ่ะ ใช่ไหมมึงออกไม่ได้ลองสีที่กูหมดทุกอย่าง
สมจิต สมจิตฟังดมให้หมด
กูไม่ฟังถ้ามึงฟังมึงทำให้กูดูให้ให้กูเห็นก่อนดิใครก็ได้ไม่ต้องให้เราเฮ็ดก็ได้ใช่ไหมลุงเออ
เอ็งวางเอ็งวางเอ็งวาง
ว่า
ให้ลุงทำให้ดูก่อนว่าถ้าหมดกินข้างนี้เอาคนละข้าง
เอ็งดมเอ็งดมข้าเอ็งก่อน
เออเออ
หีอีห่านั่นน่ะ
เออ
บอกให้ไปรีสอร์ทกับบักโย
อะไรของมึง
เอออย่างโรยอะ
ไอ้โยกอ่ะ
มึงมาเอาคนละข้างดิโยถ้ามึงฟังเหตุผลกูตรงนี้มึงคือจะออกเป็นตัวเลยแหละอืมงั้นเอาไปเก็บไว้นะ
โยเคลียร์ได้โย เออโยเคลียร์ดิ
ไม่ต้องไว้ตรงนี้
ไว้ตรงนี้
เปลี่ยนคนละข้างให้พึงปลาดมให้พิสูจน์ให้ดูก่อน
ไม่ต้องเอาวางไว้นั่นแหละ
เออ
วางแล้วเจ้าไม่ค่อยดมได้ไหมคอยถือไว้นี่ก่อน
เอ็งก็ดมให้หมดก่อน
เออเออ
ส้นตีนนี่กูไม่ดม
ก็คนละข้างกับโยกอะโยข้างนึง
มึงไม่บ้านี่
โยข้างนึงอะ
ระวังนะน่ะกูจะปล่อยใส่พวกมึง
เออ
ดมดิ
เนาะ
เออ
มึงเอาไปดมเอง
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยมึงโยนทำไม
เอาจนหมดข้างเลยนะ
มึงอย่าโยน
อย่าโยน
สมจิตมึงวางไว้ได้ดีอย่าโยน
อย่าเพิ่งเข้ามาปิดประตู
เออ เออเออเออ
ปิดทำไมแกผมจะออก
มึงจะเจ้าจะใส่ค่อยสิดมออกให้
เออ
ถ้าเจ้าเฮ็ดให้ค่อยเห็นค่อยเฮ็ดตามเฮ็ดให้ค่อยเห็นก่อน
เออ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 อ่ะ
มึงวางลงมึงวางลง
เอาข้างนึงไง
วางลงก่อนเดี๋ยวมึงนั่งโยมก่อน
อืมอืม
ไม่ดม
เออ
มึงนั่งลงวาง
กูไม่ให้
เอา
กูไม่ให้มึงก็มาเอาออกไปเองดิมาทำให้กูดมเองดิเงินมึงก็ยังให้กูไม่เอาให้อ่ะห้า
เออ เออ
มึงวางลงมึงวางลง
ร้อยเอง
เออ
มึงวางลงวางเฉยๆกูมา
เออ
วางที่ไหนอ่ะไม่ใส่แล้วไงเอาไปไง
เอาไง มึงก็วาง วางนั่นแหละ
เออ
แล้วไปไหนอีกอ่ะ
ก็วางเฉยๆ เอา เอาพอวางเสร็จมึงมึงมานั่งคุยกับดอกกระดอกกุหลาบนี่ก่อน
เออ
มาเอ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 าอีไปมาตัวเลย
เออ
เลขอะไรก็บอกที่หวยเปล่า
เอาอีไหน อ่ะ
ไม่ต้องมาถ้านั่งคุยมึงมาลุมกูทำไม
เอา
ลุงอะไร
อะไร
อ่ะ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 
อ่ะ
มึงกลัวอะไร
มึงนั่งคุยกับดอกกุหลาบให้มันบานเลย
ให้เขาสั่งก่อนถ้ามึงคุยปล่อยออกให้ตัว
เออเออเออ
อ่ะมึงนั่งคุย
นี้
เออเออ
กับดอกกุหลาบให้รู้เรื่องเลยอ่ะนั่งคุยคุยให้รู้
แล้วทำอะไรได้แค่นั่งคุยนะ
ฟังฟัง
จะฟังก็ฟัง
รับงานก่อน
เออเท่าไหร่
เองมีหน้าที่คุยกับดอกกุหลาบให้มันบานทุกดอกเดี๋ยวมาเอาตังค์อ่ะคุยไปก่อน
ไม่ใช่ จุ๊บ ไม่ใช่ อีบาใจมาก่อนไม่งั้นไม่คุย
ห้าร้อยคุยกับดอกกุหลาบไป
ให้ตำรวจจับคนที่เหลือนะ
มึงก็นั่งคุยกับดอกกุหลาบก่อนสิงาน
เออ
มันบักผีตายจริงนะ
ยังไม่ทำ เออมึงนั่งคุยก่อน
มึงไม่เงินกูจะไปออกกันไง
มึงนั่งคุยกับดอกกุหลาบไปก่อน
บ้าแล้วกูเป็นบ้ากูเป็นผู้กองนะ
เป็นเรื่องเป็นราวที่ไหน
กูคิดว่ามึงกูตัวมึงยังกวางมึงที่สองกว่ากูบอกกูเป็นบ้ามันออกดอกแล้วกูบอกว่าแล้วกูเป็นบ้านะ
เอา
มันกูต้นนั่นไปที่หกมึงมาเอาแล้วนายที่หกคนนะ มึงไม่กูคุยมึงบ้าปะวะ
อ่ะนั่งคุยเลย
กูบอกคุยแล้วกูเป็นบ้า
ถ้าแกไม่คุยผมคุยหมด
มึงเคยคุยมึงคุยเอาเอง
เฮ้ย
ที่จะไปเอามัน
คุยลองคุยดู
ไม่ได้
นั่งก่อน อ่ะคน
ออกดอกแล้ว
โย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 
คนละฝ้าคนละฝ้า
แกจะเอาเงินมาให้หมอเนี่ย
เออโยโยโยทำตัวหลังเลย
ก็นั่งดิ
ทำตัวหลังโยโยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์หมอออกไปได้ให้
มึงคุย แล้วแล้วบอกว่าสั่งให้บักโยคุยให้กูมึงทำได้สิบเจ็ดน่ะเราเสียเงินมึงเราลงมา
เออเฮ้ยโยคุยรู้เรื่องอ่ะ อุ้ยโย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโยคุย
บ้านแล้วเนี่ย
เราออกมารอบแรกเราโดนได้
แป๊บเดียว แป๊บเดียว
นี่บ้านแล้วนะ
เขาสองไม่เปิด
บานเลยอ่ะ
นี่ดูดิ
ห้องได้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวออกมาเดี๋ยวผู้ใหญ่ปาให้ตังค์ได้ได้ได้บานหนึ่งละบานหนึ่งละ
อ่ะเนี่ยดอกเนี้ยกำลังบานคุยได้เลย
บอมึงอยากได้มึงก็ต้องแบ่งไปก่อนมา
มาละ
ไม่แบ่งไม่เอาให้แกคน
เออไม่แบ่ง
แล้วให้กูคุยแล้วให้มาให้เบิ่งกัน
เดียว
ไม่แบ่งของใครของมันโยโยบานดอกแล้วนะ
อ่ะคุย
บอให้เรา
คุย
เออ
เสียเงินอยู่นมนะลุง
อะไรยังไม่ทำงานจะเอาตังค์แล้ว
เออ
งานอะไร
เขาให้คุยเนี่ย
นี่ไงเขาไปคุย
เออกูยังมาเห็นกูร้องข้างในตอนนี้
เดี๋ยวบาน
เอาตังค์ก่อนอีกอะ
แต่คุยกันอยู่ข้างบนห้อง
เฮ้ย โย มาโยเก่งว่าบานดอกนึงแล้วอะ เด็กมีความสามารถว่ะ
ว่า
มาสมจิตไม่มีความสามารถวะ
เอาเจ๊เห็นเอาดิ
มันตอบไม่ได้เลย
อย่าเด็ด
เออตอบที่อย่าเด็ดห้ามเด็ดนะ
ถาม
เออเออเป็นไงบ้างถามที่สุขสบายไหม
เอาเร็ว
จันตะวันถามดอกกุหลาบ
เออเออ โยโยคุยดิ
ไอ้บักโยตอบสิบหก
อืมอืม
เร็ว
ต้นตีนไอ้เหี้ย
อย่านั่งก่อน
เก็บมึงเลย
คุยก่อน
มึงตายแล้ว
คุยสิ
หนูยังเป็นไหมนะสีอะไรอ่ะ
คุยดิคุยคุยคุย
เออแกก็คุยดีกับเขาสิ
อย่ายืดไปลุงมันไม่ให้กุหลาบ
อ้าวแกขยับแกมาโทรเขาจะนะ
มึงเคยเห็นหน้ากูยังในรูปอีแตงโมอ่ะ
เออเออเห็นได้ยัง
ตัวผู้หญิง เดี๋ยวจะโม อย่าเอามาบอกโยคุยแทนมันเหรอลุง
อืม
แล้วก็อยู่บอกหานี่เขาบอกว่าอย่าไปเคลื่อนดอกไม้กุหลาบแดง
นั่งก่อน
เออ
มึงคุยตอบแทนดิว่าสิบหกอะไร
ดอกกุหลาบ
เอาคุยดิคุยดิ
เอาเดี๋ยว
แดง
คุยดิคุยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้ลุงป่าเราแอบฟังมาให้บอกโยคุยได้เงินนะ
ไม่ใช่
เออโยคุยได้เงินเว้ย
ให้ลุงสิบหก
ไม่ใช่เขาจะให้แก
สองรอบใช่ไหมถ้ามึงคุยได้เลขเลขหกสิบมานะกูเชื่อมันอีกสองนาทีว่าถ้ามึงคุยได้แล้วกูว่าลุงปาไม่
อืม
หก
จ่ายแล้วก็ว่ามึง
หก
ได้
เหมือนมากินยา
สิบมา
โอ้ตาย
หกสิบมา แปลว่าหกศูนย์
แล้วก็ตัวแล้วก็แบบ
ใช่ไหม เหรอ
ประเทศจีนมีแล้วก็บอก
เอาดิคุยดิ
ไม่ใช่ไอ้มึงคุยไอ้มึงเห็นก่อนว่าเมื่อวานนี้ฟังกูนะทุกคนมึงคุยกับต้นนั้นทีนี้มึงอยากไปกินข้าวเนื้อย่างกับพวกกูกับลุงปากับลุงนัทมึงต้องนี่คุยกูหลับเดี๋ยวตัวนี้ใช่ไหม
เอาไง เออเออ
เอามาคุยเราคุยด้วยกัน
อืมลองดิ
ไม่ใช่เมื่อวานนี้เรากูได้คุยนั่นแล้ว
อ๋อเขาเขาคุยต้นมะม่วงแล้ววันนั้นเขาคุยกับรากมะม่วงแล้วโย
ไปนั่นไปมึงออก
เร็วเร็ว
นี่ อันนี้มันก็เนาะ
เออลองคุยดิ
วันนี้กูไม่เป็นเหล้านะ
ตาแก
ไม่ได้
ตาแกคุยอ่ะ
เอาเนี่ยคุยดิ
ไม่ได้กูคุยต้นนั้นแล้วแล้วอยู่มึงก็คุยกูบางทีแล้วมาบาดเนี่ย
เอาคุยไปแล้วเหรอ เคยคุยแล้วเหรอ
เออคุยแล้ววันนั้น
แล้วออกรอบสองรอบสองสอง
แล้วคุยเรื่องวะล่ะ
ลงแล้วลงแล้วลงคลิปมาแล้ว
ว่า ไอ้ไอ้ซุปเปอร์นี่ลุงแกยังออกมานี่เขากันได้กัน ตั้งนี่นะมันก็สิรุดออกของเอาจะเฮา
เออ
นี่จะเขา ให้มึงคุยต้นกุหลาบอะไรมึงมาใจเราแล้วก็ให้เรายัง
เออเออเออ
ว่ากูนะคุยต้นนั้นแล้วก็เขาไปรีฟังไอ้ซุปเปอร์ไอ้ซุปเปอร์บอกกู
เออเออเออ
คุยอะไรไม่รู้
รอบสองแล้วเขาแล้วยังออกมาถึงสิบสองถึงสิบสองถึง
ก็ถึงบอก มันเย็บให้ได้ที่เรื่องเดียวกันได้อะมันเก่งขนาดไหน
ห้าไหม คือกันเขาบอกป้าบอกว่าเดี๋ยวแล้วออกไปทีละออกบ้างสิตัวไม่ต่ำ
เออ
เดี๋ยวว่า เมื่อวานนี้โยกูได้คุยต้นกูได้ต้นนั้นนั่นเดี๋ยวต้นมันตรงนั้นมันมีดอกแล้วป่ะเหมือนดอกกล้วยไม้อะ
เออเออแค่นั้นเนี่ยพระเจ้าพูดยังไงถึงได้ออกดอกไงแต่แรกไม่ออกดอกไง
มันเนี่ย ต่อมาจะเป็นฐานนะเตาถ่าน
เออ
ให้มึงคุยซะโยแล้วจะได้เห็นว่ามึงเป็นคนดีมึงเบาๆบักโยรักป่ะ
เออโยคุยแล้วมึงจะเป็นคนดีโย
ก่อนบักโยต้นกุหลาบไม่ยอมรับกับมึง
อืม
บักโยไม่กี่รักเนาะ มันกินยาก็ไม่ได้มาก่อนมึงไม่ป่าสองเรามาเนี่ย
เออ
เพิ่งหายแล้วเนี่ย